บงผักกาดเขียวปีไว้คือเก่าพี่น้อง มันได้เพาะแล้วครับ ที่แรกว่าสิหว่านผักเสี้ยนก็ได้ว่าโอ้ย บงผักกาดนี่ล่ะ ลองปลูกหน้าแล้งมึงครับพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดมันสิงามบ่ แต่คิดว่ากะสิงามคือเก่านั่นล่ะครับเพราะว่าผู้เก่าปลูกเนาะครับเนาะ ภารกิจหลักยามมื้อเช้า หดผักหดมีหดดอกไม้อยู่ซ่านนี่นะครับ ลังเทื่อ แม่ยายเนื้อเพิ่นก็อ้างว่าเพิ่นสิไปหดผักอยู่นาครับหดให้ข่อยนำแหน่เพิ่นว่าก็ได้จำเป็นต้องหดอันนี้เพิ่นปลูกไว้นะครับ เสียดายหลายก็คือ สลัดพี่น้องครับแจหมดแล้วครับ แจหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าก็มีหม่องมันอ่อนอยู่ดอกกินได้อยู่ แจมันก็สิขมละ ก็สิเอาพันธุ์พะนะอีหยังของเพิ่นบุญนี่ครับ ปลูกใส่กระถางไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่กระถางใส่ล้อรถ อันนี้ไงแน่แล้วนี่ แปลงนี้เป็นแปลง กก แปลงเข้าครับ <laughs> ตะกี้ว่านผักเสียนพี่น้องครับพอจะถอนผักเสียนออกมันมาเกิดที่หลังพอจะถอนทิ่มก็เลยเสียดายครับเอาไว้นี่ละ เอาไว้นี่ ต้นหมาน้อยเพิ่น อันนี้หอม เอาไว้แต่ใส่ป่นใส่แจ่วครับ เบิ่งตีละสลัด ปลูกหลายๆกินบ่ทัน ขนาดแจกคนเด้พี่น้อง <laughs> ยังบ่หมด อันนี้กะหล่ำเพิ่นตัวนี้เหลือส่ำนี้ละ ซุ่มนั่นถอนออกหมดแล้ว มื้อวานนี่ก็อาบน้ำให้บักเฟตโต้ครับให้หมาบางแก้ว อ่างอาบน้ำมัน ทูน นี่ยังเพิ่นบุนี่ อันนี้ก็ปลูกได้7ต้นครับพี่น้องปลูกได้7ต้น ส่วนนี้ก็เป็นสะระแหน่ แล้วก็ผักแพวครับ ผักแพว อันนี้เป็นผักที่แซ่บ ลาบใส่หมูคักหลาย นี่แหละครับที่ว่าเพาะไว้ เอาออกมาจากจุดนี้แหละพี่น้องครับ เอาออกมาจากแปลงนี้ล่ะ ไปบง อันนี้บักเขือเทศเพิ่นครับ จ่งไว้ จ่งทางไว้ บ่รื้อ บ่ถาง เฮ็ดแปลงปลูกหมด เพราะว่าเดี๋ยวบักเฟสโตนะครับ หมาบางแก้วมันสิบ่มีหม่องขี้หม่องถ่ายหม่องเยี่ยวมันครับ มันบ่ได้ออกไปข้างนอกคือหมาตัวอื่น แปลงนี้กะบักพริกครับ บักพริก บักพริกหมู่นี้นานใหญ่แท้บุ กินกับส้มปลาน้อย ห้วยคักหลาย <laughs> นี่กะผักชีจีนเพิ่น หอมป้อมเพิ่น นี่คือต้นตะลิงปิงอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ หลายโพดต้นตะลิงปิง เอาไปลุงปลูกอยู่นาต้นส่ำกันนี่ครับ สองสามต้นนะครับ ติดหมดแล้ว ส่วนหมอนี่กะคือเก่ามันนะครับ มันเป็นหยังครับ มันมานอนเฝ้าแม่มัน อีนางนี่ก็มารอผู้บ่าวอยู่นี่คือเก่าครับ นี่พี่น้อง มันเป็นสั่น เอา นอนเฝ้าอยู่หลุมบักลาเม่นี่ หลุมบักลาเม่ มึงฮู้จักบ่ มันสิบีบคอมึงเด้ พี่น้องครับ มาเบิ่งบักพิลา หรือว่าบักทับทิมต้นนี้ครับ ดกหลายครับ อันนี้แม่บ้านเพิ่นปลูกไว้ 2 ปีกว่าแล้ว หัวแต่สิเป็นหน่วย หัวแต่สิได้กินครับพี่น้อง พี่ครับ เต็มอากลากเลย แต่ว่าเป็นพันธุ์แซ่บเด้อพี่น้องครับ พันธุ์นี้แหละครับ ที่เขาเจ้าเฮ็ดน้ำทับทิมบำรุงสายตานะครับ อยู่ในห้างในเซบอกเซเว่นนะครับ จุดหดมันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องครับ คันเว้าไปแล้วก็เลย จักว่าปลูกอีหยังแน่นะครับ อันนี้อยู่ต้นบักนาวครับพี่น้อง อยู่ต้นบักนาว บักนาวกำลังเป็นหน่วย ดกอีกแล้วครับ จักว่าเบี้ยอีหยังเพิ่นแน่ครับ ทางพี้ก็บ่แม่นน้อยๆ เด้ แต่บ่โหดดอก มื้อนี้เพิ่นสิไปงานแต่งหมู่เพิ่นนะครับ บ่แม่นงานแต่งหมู่เพิ่น งานแต่งลูกสาวหมู่เพิ่น โอ้ มดแดง มาเลี้ยงมดแดงไว้นี่เพิ่นนี่ไหม ฝั่งตะลิ่งปิงครับ พ่อฝั่งตะลิ่งปิงครับ เอา ฝั่งนี้เพิ่นแม่นสวนหย่อมเพิ่นพี่น้อง <laughs> เอา ทั้งสวนหย่อม ทั้งเลี้ยงปลาน้อยไว้บ่ สาน้อยเพิ่น เอา คือนานพันไปแท้ 3 โมงแล้ว
สิไปอยู่จ้า สิไปอยู่ แม่ครัวเพิ่งมาแต่งตัว
เออ แม่ครัวเพิ่งมาแต่งตัวใหม่ เอา เอา โอ้ มันคักมาแน่ซะเนาะ คุณเนื้อนี่เนาะ
สิไปแล้วจ้า สิไปแล้วจ้า
นี่แหละครับ
งานแต่งจ้ามื้อนี้
ครับ เออ โอ้โห
งามบ่ งามบ่
เอา งาม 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 นะครับ แม่ตือ เอาลุงเปมาเข้าฉาก เอา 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 เออ เออ เออ
พากันไปงานแต่ง
โทษกันบัดที่นี่ ยายเนื้อแต่งตัวแต่ตี 5 ลุงเปมาถ่าตั้งแต่ 6 โมงเช้า แม่ตือหัวตะมาบอกว่าเขาใส่บาตรอยู่ ใส่บาตรพระอยู่ แต่ว่าอัน
มันหลาย มันอยากไป
เออ มันหลาย เอา ไป บัดที่พันไป จ้า เขาเจ้าจิแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา บ๊ายบาย เอา เออ เอา โอ้ย